ส่วนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะก็ยังคงทยอยเดินทางกลับมารักษาที่จังหวัดภูมิลำเนาค่ะตามโครงการคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะขณะที่การพบแรงงานในโรงงานผลิตไก่สดแช่แข็งที่จังหวัดเพชรบูรณ์ติดโควิด สิบเก้า กว่าร้อยคนค่ะทำให้ต้องมีการตั้งโรงพยาบาลสนามในโรงงานแล้วก็มีคำสั่งควบคุมการเดินทางในสามชุมชนรอบแคมป์คนงานด้วยค่ะ พื้นที่ สาม หมู่บ้านรอบๆแคมป์แรงงานของบริษัท Golden Line Business จำกัดในเครือสหฟาร์มซึ่งประกอบธุรกิจผลิตไก่สดแช่แข็งส่งออกในตำบลกันจุอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะถูกประกาศเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดพร้อมคำสั่งงดเดินทางเข้าออกค่ะหลังจากที่พบแรงงานสัญชาติเมียนมาภายในแคมป์นั้นติดเชื้อโควิด สิบเก้า กว่าร้อยคนนะคะ นายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์มีคำสั่งปิดแคมป์แรงงานและกักตัวแรงงานทั้งหมด สิบสี่ วันค่ะพร้อมให้หยุดสายการผลิตเป็นเวลา สี่ วันเพื่อตรวจสอบคุณภาพสินค้ารวมไปถึงการเร่งตรวจหาเชิงรุกทั้งในโรงงานและชาวบ้านโดยรอบพื้นที่ด้วยนะคะ
ครับขณะที่ทางบริษัทนะครับก็ได้มีการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามขนาด หนึ่งพันสองร้อย เตียงในโรงงานแต่ก็คาดการณ์ว่าสถานการณ์จะไม่รุนแรงครับ ส่วนที่โรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกองทัพภาคที่สามอำเภอเมืองพิษณุโลกพลโทอภิเชษฐ์ซื่อสัตย์แม่ทัพภาคที่สามและนายรณชัยจิตพิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกก็ร่วมกันตรวจเยี่ยมการรับตัวผู้ติดเชื้อเข้ารับรักษาตามโครงการคนไทยไม่ทิ้งกันครับ แม่ทัพภาคที่สามก็เปิดเผยว่ามีบางจังหวัดประสานขอความช่วยเหลือจึงเตรียมพร้อมทั้งรถโดยสารและเครื่องบินไว้สนับสนุนขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกก็ย้ำให้ผู้ที่กลับมารักษาที่บ้านเกิดประสานมายังจังหวัดครับเพื่อวางระบบรองรับและคุมการระบาดซึ่งเวลานี้ก็มีเตียงรองรับ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย คนได้เลยนะครับ